We need to protect the biohazard container.
เอ้ย
Secure the room.
คือท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้อยู่กับผมในเรนโบว์นะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นกับใครก็ไม่รู้นะครับ ผมกดมาแล้วผมเจอเว้ย แม่งเป็นคนไทยเว้ย เมื่อกี้ผมแรปตุรกีใส่แม่ง แม่งแรปเฮียอะไรใส่กูก็ไม่รู้ <laughs> คือแบบแม่งอะไรวะ
Op four drone located the biohazard container.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราระวังระวังอันนี้ก่อนกับดัก กับดัก เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางกับดักก่อนนะ เออ ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเข้ามั้ง ใช้หลักการแบบโง่ๆเลย เผื่อมีคนเดินเหยียบ โอเค ตรงนี้มีหน้าต่าง จะลองจะลอง
Ten seconds left.
จะลองพูดนะอิตาบักสเปอร์กันตัวเป็นกันนะ
Five seconds.
เขาพูดอะไรของเขาอะ
Protect the biohazard.
กูว่าในห้องนี้ไม่มีแต่คนไทยแน่เลยว่ะ เอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินคนไทยพูดประมาณสามคนนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
Laying out the welcome mat.
โอเค ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าจะมาชั้นบนกันไหม เดี๋ยวเราเราอยู่ในห้องดีกว่า อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟิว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 อ่าสวยงามเพื่อน
Two thousand years later.
เฮ้ย เฮ้ย
Two thousand years later.
มาแล้ว มาแล้ว แตก
Op four, last stop standing.
ฮะ
อะไร
What? เอาออกจากเกม เอา เอา ออกจากเกมเฉยเลย อยู่ทางนี้เหรอ สวยงาม
Friendlies.
แต่จะว่าไปทีมเรานี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เอาเรื่องนะ
Secure the room. We need to protect the bio.
เอ้ากดผิด กดผิด กดผิด โทษ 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 sorry วาง อืม
Laying out the welcome mat.
ตรงนี้มีหน้าต่างสองอันเลยหรือ มาเรียมฟอสตอนเวลาสามนาทีแล้วอะคิดดูเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรครับ เวลามันไม่สำคัญอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นของเรา ลุงนี้ผมน่าจะติดกล้องตรงนี้ว่ะ นี่กัน เอาเชี่ยเพื่อนโดดหนีออกไปเฉยเลย ทิ้งฉันไว้คนเดียวอยู่ในห้องเงาเงา เฮ้ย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 ปาแฟดว่ะ มันเจาะว่ะมันเจาะมันเจาะ เฮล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  เฮ้ย เสียงอะไรอีกอะ เฮ้ยเฮ้ยไอเชี่ยมันรู้มันรู้แล้วว่ากูอยู่นี่ ฮันแน่ ช่วย แตกไป มันเจาะอีกแล้วว่ะ
Op four is securing the biohazard container.
แตกไป เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
Get in.
Prevent further access to the biohazard container. Op four is securing the biohazard container.
Get in.
Intervene immediately. Last operator standing.
เฮ้ยเอา เอาแม่งเอาเรื่องอยู่นะก็ทีมทีมเราก็เอาเรื่องอยู่นะ
Container location.
เออ เออ
What the?
โคตรงงกับทีมตัวเองเลยเฮ้ยเอ้ยนี่กูอยู่ทีมใครวะเนี่ย
Why?
โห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 หน้าแก่ๆอย่างงี้มีคนเดียว
Why you shoot? Fuck.
โอ้ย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  แม่งอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย โหโหโห ใจเย็นใจเย็น
Op four last stop standing. Secure the room. Protect the bio container.
แตกไป
Op four eliminated. Friendly mission successful.
อืมให้ตายโรบิน ทีมเราก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่นะ อุ้ยระวังโดนพ
Proceed to biohazard container location.
ลีกระวังโดนพลีก เสี่ยวชั้นบนมากเลย จะทำได้ไหม สวย อันนี้ชั้นนี้ ชั้นบนน่ะ ชั้นบนน่ะ กลัวมากเลยตอนนี้กลัวชั้นบน
Clear, clear, get in.
โอเค ชั้นบนน่าจะเคลียร์ เพราะเพื่อนเราอยู่ชั้นนี้กันเยอะ อุ้ยระเบิด <laughs> โอ้โห กาดเต็มที่โดนระเบิดแม่งเฉยเลย สู้เขาเพื่อนกูเป็นกำลังใจให้
Stop securing. Resume securing the container once the threat neutralized.
แล้วรู้ว่านายทำได้ เฮ้ยเพื่อนหลังนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> มันหลบอยู่หลังไอ้นี่เหรอ
Op four neutralized.
<laughs> แม่งหลบอยู่หลังไอ้นี่
Success.
ทำดีมากทุกคน เรารู้ว่าพวกนายทำได้ สุดยอด สุดยอด <laughs> ทีมงานคุณภาพ